ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review เสียงที่หายากในโทรศัพท์ไฟนะครับ ไอ้ที่บอกว่าหายากจะอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็ต้องอธิบายก่อนว่าสองเครื่องนี้ได้มาราคาไม่เท่ากัน อันนี้ก็ได้มาค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ตอนที่ว่าเสียงไม่ได้หายาก ก็จะอธิบายให้ฟังอันนี้ฐานนะครับ ก็ยังแน่นๆอยู่ ก็เดี๋ยวขอเอาไว้มุมๆก่อนนะครับ ก็จะหลบไหมเนี่ย เสียงที่หายากก็คือโทรศัพท์สองเครื่องนี้ผลิตในล็อตเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับ คือ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ที่จะบอกว่าก็คือเสียงในตอนนี้ในส่วนมากที่ผมดูชาวต่างชาติก็ดีนะ ไอโทรศัพท์ฝั่งที่ผ่านการใช้งานมาเสียงมันจะทุ้มมาก เรียกว่าลำโพงแตกหรือว่ามันไม่ได้แตกหรือว่ามันแบบมันเก่าหรือเปล่าไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีอธิบายยังไง ก็คือแบบปกติเสียงไฟถ้าเราดูอ่ะในหนังมันจะเสียงเคลียร์ใสใช่ไหมล่ะครับ แต่ตัวนี้มันจะทุ้มจนกลายเป็นไคสะไปแล้วอะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของโทรศัพท์ไฟเลยในปัจจุบันนะครับ บางสภาพก็อาจจะแย่กว่านี้นะครับ แต่อันนี้รางถ่านก็ดีเสียงก็ดีนะครับ ไอตัวที่ได้มาใหม่ก็คือเสียงมันเคลียร์ใสใกล้เคียงกับต้นฉบับมาก ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเสียงเหมือน Legend ตัวปกติเออตัวใหม่ล่าสุดที่ผมซื้อมารีวิวในช่องอะครับ คือมันใกล้เคียงมาก มันก็จะมีเสียงหย่อนๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่สามารถอันนี้ได้แบบว่าพูดได้ว่ามันไม่ชัดนะครับ คือจะพูดยังไงดีล่ะ ก็ต้องใส่สวิตช์ให้ดูนะครับ ตัวนี้รางฐานก็ยังดีทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ ปุ่มก็แน่นทุกปุ่มเลย ปกติปุ่มเนี่ยในส่วนมากที่เขาขายกันอ่ะ ปุ่มนี้มันจะไม่ค่อยแน่นแล้ว ไอ้ปุ่มยิงอ่ะ มันจะรวนๆหน่อย มันจะระบบจะบางทีกดเข้าไปมันไม่ติดก็มีนะ คือเหมือนระบบมันเข้าใจว่าเราไม่ได้กดก็มีทั้งที่เราก็กดอยู่ บางทีก็ต้องกดลึกๆ ทีนี้เราก็มาดูการเปิดฝาฐานของผมนะครับ ก็คือจะบอกว่าผมจะเล่นให้ดูพร้อมกันนะ แล้วก็จะอธิบายไปเรื่อยๆแหละว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่า ซี เอส เอ็ม ไฟว์ สองจุดศูนย์ ก็มาแล้ว ส่วนตัวนี้ก็กำลัง reproduct อยู่ ก็อาจจะได้เสียงที่ดีตามต้นฉบับ แต่อันนี้ผมแค่เออว่าผมมีโอกาสได้เสียงที่ใกล้ต้นฉบับมาแบบง่ายๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นพร้อมกัน แล้วก็จะเล่นทีละฟังก์ชัน แล้วก็จะตัดต่อให้มันแบบค่อนข้างจะประสานกันนะครับ อันนี้ก็คือรางถ่านตัวที่ได้มาแพงหน่อยนะครับ ใช้อันคาไลนะครับ ฟังเสียงเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนดีกว่า นะครับเราก็สไลด์ดันเข้าไปเลย ฝาถ่านเนี่ยใช้กับไคสะไม่ได้นะผมเคยลองฝืนดูแล้วไม่ไม่ได้ อันไหนก็เจาะไปแล้วนี่ว่าลืม คาได้หาถ่านอยู่นะครับนี่ถ่านอันคลายเหมือนกันนะครับ กดลงแน่นมากแน่นสุดๆสปริงทุกอย่างดีหมดอันนี้ก็ล้างถ่านของตัวใหม่นะครับ ล้างถ่านสะอาดดีมากคือเจ้าของเก่ารักษาดีมากอะบอกเลยสำหรับไอ้ตัวนี้อันนี้ปิดอยู่ ฝาถ่าน ใส่เข้าไป ใส่ให้มันลงร่องนะครับ แล้วมันจะสไลด์เข้าได้เอง ทีนี้มาเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่งเริ่ม นะครับมันจะมีรวนๆนิดหน่อยอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันเก่าของพวกเนี้ย เปิดฝั่งซ้ายก่อนนะครับไอ้ฝั่งที่ว่าตัวที่ผมบอกว่าเสียงมันทุ้มแตก นี่ชัดแต่อันนี้จะเหมือนจะแผ่วๆนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเขาแอบเปลี่ยนลำโพงผมเปล่าหรือว่ามันแบบอยู่ที่การรักษาของเจ้าของเก่าว่ารักษามาดีมาก นะครับชัดเจนฟังชัดเปิดเครื่องแล้วรู้สึกว่าสลักตัวล็อกตรงนี้แน่นด้วยแต่ใครที่ซีเรียสไม่ต้องกังวลแบบผมนะครับว่าแบบเออจะต้องเออทำไมคุณเสียงชัดเสียงผมไม่ชัดคือตอนนี้จีนก็กำลังทำออกมาอยู่นะครับไอ้ดีทั้ง DX ทั้ง ซี เอส เอ็ม ปลอมอะครับ ก๊อปนะครับ <laughs> ง่ายๆแต่ทีเนี้ยตัวของแท้ก็ออกมาอยู่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะผมอยากให้ทุกคนเก็บของแท้กันมากเลยคือมัน มันคุ้มค่าตรงที่ว่าเราเล่นแล้วเรามีความสุขเพราะว่าเสียงมันอ่ะชัดมากๆแทบจะแบบคนละโลกกันเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงอันนี้กันก่อนเนาะเสียงกดเดี๋ยวพูดมากไปแล้วแต่ก็ขออธิบายไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะย่อๆให้เองตอนจบนะครับ เห็นไหมครับเสียง อันนี้ก็ค่อนข้างจะแยกไม่ค่อยออกเดี๋ยวลองดูเอ่ออะไรนะ Bus Mode เออไม่ใช่อะไรนะ Single Mode เอ่อสาม เดี๋ยวลองฟังอันแตกๆก่อนนะ เห็นไหมครับได้ยินไหมแตกต่างกันจริงๆ แล้วก็ลองยิงดู คือปัญหาคือตรงเนี้ยมันทำไม่ค่อยลึกปุ่ม complete มันเวลาเราเล่นนะบางทีมือไปบีบโดนตรงนี้มันก็เข้าใจว่าเราไป exit charge มันก็จะทำการปิดตรงนี้ก็มีแต่สมัยนี้เขาทำให้ลึกขึ้นแล้ว ครับเห็นไหมกดติดบ้างไม่ติดบ้างแต่มาดูไอ้นี่ เดี๋ยวหาลำโพงใส่นี่ อันนี้ก็แยกไม่ค่อยออกเนาะ เพราะถ้าเป็นเสียง เอ่อ ไอเนี่ย เสียง ยิงปืนจะแยกไม่ค่อยออก แต่เสียง สองจุดศูนย์ เนี่ยชัดเคลียร์มาก ทำใหม่ให้หมดเลย คุ้มมากถ้าใครซื้อ ฟังซ้ายแบบไม่ชัดก่อนเนาะ แบบที่ใสที่ผมบอก ให้กดผิด นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเครื่องบันทึก เอ่อ ไมโครโฟนมันจะอัดออกมาชัดไหม แต่ว่าผมรับประกันเลยว่ามันสะกิดใจผมจริงๆ ถ้าใครที่เล่นไฟจะรู้เลย หนึ่งศูนย์หก ฟัง Blast Mode นะครับ นะครับ ต่างกันชัดเจน แต่ได้เหตุผลที่ผมต้องหันมาอย่างนี้ เพราะว่ามันจะได้เข้ารับไมโครโฟนนะครับ ไอเสียงลำโพง ทีนี้อะไร connectioning ฟังแบบไม่ชัดก่อน conditioning แบบที่แบบเคลียร์ใส นะครับ มันเหมือนมันถี่ขึ้นด้วย อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนลำโพงให้หรือเปล่าหรือว่า แต่สภาพมันใหม่ขนาดนี้น่าจะอยู่ที่คนดูแลมั้ง เรามาแปลงร่างก่อนดีกว่าเนาะ ฟัง standing by ทั้งสองนะครับ ชัดเจนฟังนี้ นะครับ ชัดเจนต่างกัน เสียงนี้ก็ต่างกันแล้วนะครับ ได้ยินเสียงประสานกันที่มีความแตกต่างกันไหม ทีนี้เราก็ไปทำอะไรต่อ เอ่อ อันนี้เนาะแปลงร่างแล้วก็ใส่กับฐานเนาะ เอาตัวที่มันไม่ชัดก่อน เสียงแตกเขาเรียกว่าตามอายุการใช้งานนั่นแหละครับ ต่างชาติก็เป็น ฟังยาวๆนะครับ ก่อนที่ผมจะไปตัดต่อแล้วเปรียบเทียบกัน ตัวนี้ก็ต้องกดตรงนี้ มันจะคอมพลีทให้อยู่ ชัดจนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ความแตกต่าง ก็คือตัวนี้ก็ฟุกได้มานะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมาก ถูกใจมากตัวนี้ เล่นกี่ทีก็ไม่เบื่อ เหมือนได้เล่น เอ่อ DX ซี เอส เอ็ม ที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ คือเสียง คือสมัยนี้ DX เสียงต้องชัดต้องเคลียร์ แล้วก็เสียงชัดเคลียร์ดังนะครับ แต่ถ้าเป็น ซี เอส เอ็ม ปัจจุบันอาจจะไม่ดังบ้าง แต่เสียงคุณภาพลำโพงจะสุดยอดเลยจริงๆ ยังกับฟังจากโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับ ก็คือดอกลำโพงที่เขาให้มาใน ซี เอส เอ็ม นะครับ แต่ ซี เอส เอ็ม ปัญหาก็คือเรื่องระดับเสียงนี่แหละ ให้มาเบาเกินก็มีหลายตัวที่โดน แต่สิ่งที่ทำให้ด่าไม่ลงก็คือความคมชัดของเสียงนะครับ กดติดตลอดทุกตัวเลย แสดงว่ามันอยู่ที่ว่าตัวนี้มันถูกดูแลมาดีนะครับ ไม่มีสะดุดเลย ไม่มีบั๊กด้วย ถ้าตัวนี้จะมีบั๊กบ้างก็มีบางทีกดไม่ติดหรือบางทีเออเอออันนี้ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ กดอะไรไม่ได้ ก็มีพี่คนหนึ่งเขารีวิวแล้วแหละ ซี เอส เอ็ม สองจุดศูนย์ ล็อต เอช เค ก็จะได้กันก่อนนะครับ ของผมมันล็อตญี่ปุ่นก็ต้องรอไปอีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเล่นยันเช้าแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ ก็คือมีการแบบทำโหมดนั้นให้เราให้เราด้วยไอ้เรียก Jet Striker ยานของ Delta มาแล้วก็สามารถยิง missile ควบคุมได้อีกเปรียบเสมือนกับว่าเราได้ควบคุมยานไปด้วยนะครับ แต่ผ่านโทรศัพท์นี่แหละ แต่ก็มโนมโนเอา แต่ก็มีปุ่มให้ควบคุมนะครับ แต่ไม่ใช่ไอ้แบบ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ สองแปด อะไรนี่นะครับ ที่ว่าให้ต่อยซ้ายต่อยขวากดเลขสี่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อันนี้จะดูดีกว่านะครับ connection ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะตัดต่อคลิปเรียงกันเลยนะครับ แบบให้เสียงมันแบบชิดๆกันนะครับ อืม แบบไม่ได้มาเล่นเล่นให้ดูทีละอย่างแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
Complete.